กราบสวัสดีน้องๆทุกท่านด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ท่านนะคะวันนี้มากับช่างแกน
วันนี้เขา ช่อง นอ ปีเกมนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาจัดกระเป๋านักเรียนกันค่ะ มาดูกันนะคะว่าเรานะคะเอาอะไรไปเรียนมาก เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะใส่ของแม่ค่ะ เป็นสายของแม่สำรองนะ เป็นสายของแม่สำรองนะ แล้วก็อันนี้เลยค่ะ อันนี้ให้พี่โนรีวิวก่อนนะเพราะแกยังจัดไม่เสร็จ อันนี้ก็จะเป็น
แกเสร็จแล้ว
โอเคงั้นการรีวิวเลย
เดี๋ยวก่อนนะ
รีวิวเลยค่ะรีวิวเลย เดี๋ยวเราไปดูน้องกันรีวิวกันนะคะ อ่ะนี่ค่ะรีวิวเลยค่ะ
อันนี้นะคะก่อนแรกนะคะหนังสือเรียนก่อนเลย อันนี้เนาะก็จะเป็น สมุดภาษาอังกฤษค่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะว่าเป็น
อันนี้ก็คือชุดโรงเรียนนะคะ
นี่ค่ะสมุดภาษาอังกฤษหนึ่งเล่ม
นะคะ
พรุ่งนี้เรียนเนาะแล้วก็ภาษาไทยค่ะหนึ่งเล่มภาษาภาคีเนาะ
น้องแกอยู่ป.1 นะคะ
แล้วก็
อาจจะเป็น
สมุดอ่านสระค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสมุดเขียนเนาะ
สมุดเขียนสระอะไรต่างๆเนาะแล้วต่อ
มีแม่สำรอง
แม่ สำรองค่ะแบบนี้
นะคะ แล้วก็เป็นแฟ้มค่ะเนี่ยแฟ้มค่ะแฟ้มขยายด้วยนะคะ
นี่
นี่คือแฟ้มของน้องแกนะ
แฟ้ม นี่ มีอะไรต่างๆมากมายแกะกล่องอย่างนี้แล้วต่อจากนั้นก็ตามด้วยสติกเกอ
สติกเกอร์น่ารักจังที่เราใช้หมดไปแล้วนะเนี่ย
ร์
ขอหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวเรามาจัดของพี่หนูเนาะ วางกัน ต่อไปนะ
เดี๋ยวเรามาใส่กระเป๋าพร้อมๆกัน
นี่ก็เป็นดินสอที่กุดเนาะ แล้วก็ดินสอที่ไม่กุดเนาะแล้วก็ดินสอ
เนาะนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่กระเป๋าไปด้วยดีกว่า แล้วก็จัดไปด้วยเนาะดีกว่า ไป เดี๋ยวเราจะนั่งที่ก่อน โอเคค่ะ แล้วพี่นกก็มองไม่เห็นกระเป๋าอะไส้ว่าท้อ อ่ะ เดี๋ยวเรานะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ เอาแมสกับสายของแมสนะคะ นี่คือกระเป๋าโรงเรียนของเรานะ นี่นะ เราก็จะเอาใส่ไว้
นี่
ด้านหน้าตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงซิปนี้ ตรงซิปนี้เลย สายของแมสที่เราหาอ่ะ พี่เราอยู่ป.5 นะคะโอเคนะคะ
หนึ่ง
พี่ตายแล้วฉันลืมไปว่าฉันเก็บเงินไว้ในนี้นี่นา40ฉันก็ลืม
สอง
หนูเก็บเงินไว้ในนี้ตอนที่หนูเหลือ
แล้วก็โวยวาย
ใช่ อุ้ยตายแล้วฉันได้เงินเพิ่มอุ้ยตาย โอเคไม่ได้เอาเงินไปแกเอากระเป๋าตังค์ไปที่เราก็งงซะเหลือเกิน
โวยวายว่าใครหยิบไปโวยวาย
ใช่ค่ะหนูโวยวายค่ะ
ต่อไปนะคะของแกนก็จะเป็นกระเป๋าเงิน มีเหรียญอยู่ในนี้
นี่พี่โนเอาแมสกับ ใส่ของแมสใส่ก่อน
มีเหรียญแล้วเราก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมเลยใส่ตรงนี้นะที่มันเป็นเรียบโค้งนะเรียบโค้ง
แล้วพี่โนนะคะก็ นี่ ค่ะ นี่นะคะนี่สมุดโรงเรียนของพี่โนนะคะ อันนี้ก็คือสมุดบันทึกการอ่านนะคะบันทึกเผื่อเวลาเราไปห้องสมุดนะ
ไม่เห็นบันทึกสักที
บันทึกแล้วค่ะแม่ แล้วอันนี้ก็เป็นสมุดเล่มเล็กนะแล้วก็อันนี้
แล้วต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้เนาะ
สมุดเล่มหนา
นี่ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้แหละแต่
แกทำพูดแทรกกันทีละคน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหนังสือของเรานะคะเยอะมาก หนัก
แล้วต่อไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ค่ะ ใส่ไว้เหมือนเดิม
แม่เราแม่ไปห้องสมุดทุกวันอะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นกล่องดินสอของเรานะข้างในก็จะประมาณนี้เป็นรูปโพนี่
อันนี้ของแกนเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยว ก็จะเอาของใส่เข้าไปเลยตรงช่องนี้นะคะ
อันนี้ของแก นนี่ค่ะ
พี่จะเอาเป็น นี่ค่ะปากกาไฮไลท์รูปปลาโลมา
นี่ค่ะมันจะมีสองชั้นเนาะแยกออกมา
เนี่ย ปากกาไฮไลท์รูปปลาโลมา
ได้แล้วค่ะอันนี้นะคะจะเป็นที่ใส่ดินสอ
แล้วก็อันนี้เป็นเทปนะคะเทปเล็กๆจิ๋วๆนะคะมันต้องเอาใช้ด้วย
ดินสอเลยค่ะ
วิชาวิทยาศาสตร์เนาะ แล้วก็เป็นไส้ดินสอกดค่ะ
ดินสอแล้วต่อจากนั้นก็ยางลบค่ะใส่
ใช้อยู่เลย อ่ะแกใส่ยางลบก่อนนะต่อเดี๋ยวพี่ให้ดูรีวิวบ้างสิ
แล้วก็เป็นไม้ชี้ค่ะ
ออแกน อันนี้ค่ะพี่ก็จะใช้ปากกาดินสอแบบนี้นะคะปากกาแดงแบบนี้นะคะอย่างนี้เลยอย่างนี้ลายน่ารัก
เดี๋ยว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 
แล้วต่อจากนั้นก็เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็กดใส่เข้าไปในนี้เลย
มาก แต่พี่ยังไม่เสร็จแล้วสีอะ
แต่ที่จริงเราไม่ต้องกดเนาะเรายังใส่สีไม่เสร็จเลย
ลองรีวิวพร้อมกันหยุดเลยรีวิวพร้อมกัน
สีเนื้อ สีเนื้อ แล้วก็สีดำ
น้องแกนเสร็จก่อนแล้วแม่ไม่ค่ะ
เจอสีไหนก็ช่างเถอะสีส้มเจอสีไหนก็ใส่ไปก่อนสีเนื้อเหมือนเดิม แล้วต่อจากนั้นก็ตามด้วยสีส้ม แล้วต่อจากนั้นก็ตามด้วยสีเขียวสีเหลืองแล้วต่อจากนั้นก็ตามด้วยสีเหลืองแสงค่ะแล้วต่อจากนั้นก็ตามด้วยสีน้ำเงินค่ะ
นี่นะคะ พี่นะคะจะใช้ พี่ใช้สีลบได้นะคะ
แล้วต่อจากนั้นก็ตามด้วย
แล้วก็ใส่
อะไรเนี่ย สีเนื้อเหมือนเดิมเป็นสีลบได้เหมือนกัน
แล้วพี่ก็เอาไม้บรรทัดอันนี้ไปด้วย
อันนี้เป็นสีมิ้นลบได้ค่ะนี่ค่ะสีมิ้นลบได้
เอาแอลกอฮอล์ไปด้วย
สีมิ้นลบได้
เอาแท็บเล็ตไปด้วย
และอันนี้ก็เป็นสีเขียว
เอาแฟ้มไปด้วย
อันนี้ก็เป็นสีน้ำตาล
ทุกคน ถึงเวลาช่วงพิเศษแล้วค่ะ
อันนี้ก็เป็นสีชมพู
เรานะคะจะมาเลือกกันนะคะ
แสงอันนี้ก็เป็นสีชมพูกับสีฟ้า ส่วนนี้ก็เป็นสีน้ำเงินอันนี้ก็เป็นสีน้ำเงินกันแล้วส่วนนี้นะคะเป็นสีเหลืองแล้วส่วนนี้เป็นสีเขียวและส่วนนี้เป็นนะคะเป็นสีม่วงและส่วนนี้นะคะเป็นสี แดงและส่วนนี้นะคะเป็นสีดำกับสีน้ำตาล
ฮะน้ำกับน้ำตา นี่นะคะเดี๋ยวเรานะคะจะมาเลือกอันนี้กันนะคะเราต้องไปโรงเรียน อันนี้ต้องเอาไปโรงเรียนไปจดงานนี่ค่ะเราจะมีลายอันนี้กับลายอันนี้แล้วก็มีอีกหลายลายเลยแล้วจะเอาอันไหนไปดีนะ
แล้ว
อันนี้ก็มีแบบรูปหัวใจ อันไหนไปดี
แล้วต่อจากนั้นนะคะ ก็ตามด้วย
เอาอันนี้ไปก็แล้วกันเนาะนี่
สมุดนี่ค่ะสมุดนี่ค่ะจะเป็นแฟ้ม
โอเคงั้นเราก็จะเอาใส่ก่อนเลยเนาะเดี๋ยวเราลืมเนาะ
นะคะแฟ้ม นี่เลยเนาะแฟ้มมาแฟ้มหนึ่งให้ดูก่อน แฟ้มนะคะแฟ้ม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 
ไปตด แกเหรอ
ไม่ใช่หนูแน่นอนค่ะ
แฟ้มแฟ้มแฟ้ม
นี่นะคะ
เราก็ทำการใส่กระเป๋า
แกตดเหรอ
นี่นะคะเดี๋ยวเราก็ใส่กระเป๋าเลยนะกระเป๋าดินสอนะคะเราจะใส่ตรงนี้
นี่
มันใส่เข้าไปเลย ไม้บรรทัดด้วย ส่วนอันนี้นะคะเรานะคะจะใส่ข้างๆที่ตรงนี้เลย แล้วก็อันแท็บเล็ตนะคะเราใส่ข้างหลังอุ้ยแต่ว่าเหลือเอาชาร์จแบตก่อนนะตอนเช้าให้เอาไป แล้วก็นี่เลยนะคะนี่คือแฟ้มนะแฟ้มก็ใส่ตรงนี้
อันนี้นะคะ
โอเค
กล่องดินสอก็ใส่ไว้ในนี้เนาะ
ก็จะประมาณนี้นะคะเป็นไซส์ A ไซส์เดียวกับพี่น้องหายเรานะคะก็จะคร่าวๆประมาณนี้เลยนะคะ
แล้วนี่คืออะไร ไม่อยาก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ และจะติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย